สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Miso studio นะคะ หลายยี่ห้อก็ออกตัวใหม่มาแล้ว วันนี้มาดูตัวของ Brother กันค่ะ ระหว่างตัวใหม่ตัว ที ห้าสองศูนย์ ดับเบิลยู กับตัว ที ห้าหนึ่งศูนย์ ดับเบิลยู มีความแตกต่างกันอย่างไรเนาะ มาดูความเหมือนกันก่อนนะคะ หนึ่งเลยค่ะ มีถาดสองอัน ก็คือถาดล่างได้หนึ่งร้อยห้าสิบแผ่นสำหรับ แปดสิบ แกรมนะคะ แล้วก็ถาดหลังป้อนทีละแผ่น ได้สูงสุด สามร้อย แกรม เอาจริงๆแล้วตัวถาดล่างอะค่ะ เคยลองสูงสุดกระดาษปกตินะคะ ก็คือได้ถึง สองร้อย แกรมนะคะ แล้วก็หมึกยังใช้หมึกเบอร์เดิมค่ะ บี ที ห้าพัน ซี วาย เอ็ม นะคะ แล้วก็ ดี หกศูนย์ บี เค หน้าจอก็ยังเป็น แอล ซี ดี หนึ่งบรรทัด เอาไว้ตั้งค่าต่างๆของตัวเครื่องนะคะ ในส่วนของการรองรับ ได้ทั้ง Windows ได้ทั้ง Mac แล้วก็ Linux Android iOS นะคะ มี AirPrint Cloud Print เหมือนกัน นอกจากนี้ก็ที่เหมือนกันอีกก็มีระบบล้างหัวพิมพ์อัตโนมัตินะคะ ยังเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็มีกล่องซับหมึกเหมือนเดิมค่ะ ส่วนการรับประกันนะคะ ก็คือประกัน สอง ปีหรือ สามหมื่น แผ่นค่ะ เหมือนกันค่ะ และที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะ มีดังนี้เลย เน้นความเร็วเป็นสำคัญเลยค่ะ อันเดิมมันจะเป็นดำได้ ยี่สิบเจ็ด แผ่นต่อนาที แล้วก็สีได้ สิบ แผ่นต่อนาทีในระบบ Fast Mode นะคะ แล้วก็พิมพ์ได้สี ห้าพัน ดำ หกพันห้าร้อย แต่ตัวใหม่เนี่ยคือเร็วกว่าเดิมค่ะ ตัวใหม่ความเร็วในการพิมพ์ดำได้ สามสิบ สีได้ สิบสอง แผ่นในระบบ Fast Mode นะคะ แล้วก็ปริมาณการพิมพ์เพิ่มขึ้นนะคะ ตัวสีดำเป็นหลักเลยจาก หกพันห้าร้อย เป็น เจ็ดพันห้าร้อย ค่ะ และเวลาใส่หมึกค่ะ อันเก่านี้เราเปิดฝาดึงพลาสติกออกแล้วก็เสียบแล้วต้องบีบใช่ไหมคะ แต่อันใหม่นี่ไม่ต้องเลย คือเปิดฝาดึงพลาสติกออกแล้วก็เสียบคาไว้ได้เลย หมึกก็จะไหลลงถังหมึกนะคะ เพราะว่าทาง Brother ทำตัวหัวจุกของขวดหมึกอะค่ะให้ยาวกว่าปกติ เลยตั้งฉากเอียง สี่สิบห้า องศาได้พอดี แล้วก็ไหลลงไปโดยที่เราไม่ต้องบีบค่ะ ส่วนคุณภาพการพิมพ์ภาพสีหรือว่ากระดาษโฟโต้ดีกว่าตัวเดิมนะคะ ถึงแม้ว่าจะใช้หมึกเบอร์เดิมค่ะ
และปริ้นไร้ขอบได้ตั้งแต่ สี่คูณหก จนถึง เอ สี่ ค่ะ
มีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้งาน คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ